หิวก็แวะมาเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า ผู้ใดมาใกล้ๆ แถวซาวดา มาเที่ยวแถวซาวดาเนี่ย ซาวดานอร์เวย์เนี่ยจ้ะ ก็พากันแวะมาเด้อจ้า ถ้าหิวก็แวะมาเหมียวไทยมาร์ทเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า นี่จ้า ร้านก็อยู่ติดกับปั๊มน้ำมันจ้ะ ปั๊มน้ำมันตรงรุนเชอริงตรงนี้จ้ะ ตรงวงกลมนี่จ้ะ นี่จ้ะ ปั๊มน้ำมันเอสโซนี่จ้ะ เข้ามาตรงนี้เลยจ้ะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆ กับไอ้หยังก็บุญพีซนะ ไอโรพีซนี่จ้ะพี่น้อง สี่แยกพอดีจ้ะ ตรงรุนเชอริงนี่จ้ะ ใครหิวหรือมาแถวนี้ก็แวะมาได้จ้า เหมียวไทยมาร์ทจ้ะ ร้านอยู่ติดตรงกับปั๊มน้ำมันนี่ละจ้ะ เอสโซนี่ละจ้ะ หิวก็แวะมาค่ะ เหมียวไทยมาร์ทค่ะ นี่ก็จะเป็นเมนูในร้านอาหารของเหมียวไทยมาร์ทนะคะ มีมากมายหลายอย่างค่ะ สั่งกันได้เลยจ้ะพี่น้องจ๋า มีบ่อรุ่น มีผัดไทย มีข้าวผัด มีไก่สะเต๊ก ไก่สะเต๊ก สะเต๊ะ <laughs> จ้ะ เมนูจ้ะ เอามาก็สั่งได้เลยจ้ะพี่น้อง หิวก็แวะมาเหมียวไทยมาร์ทจ้ะพี่น้องจ๋า มาเลยจ้า จ้าพี่ พอดีมื้อนี้หิวข้าวพี่น้อง หนูเพิ่งลงมาจากไอ้เขาก็เลยมาสั่งอาหารร้านเหมียวไทยมาร์ทเลยจ้ะ วันนี้ก็เอาทองฝากพี่เหมียวอีกเหมือนเดิมค่ะ เหมียวไทยมาร์ทค่ะพี่น้องจ๋า มาจ้า หิวก็แวะมาเด้อจ้าพี่น้องจ๋า แซ่บๆ พี่น้องจ๋า มาจ้ะ ไก่สะเต๊ะจ้ะ จิ้มแซ่บๆ หิวหลายจนสั่นพี่น้อง จ้า เหมียวไทยมาร์ทเด้อจ้ะพี่น้อง ไผที่มาซื้อกับข้าวกับน้ำจะอยู่นำที่ร้านพี่เหมียวนี่เด้อจ้ะ เหมียวไทยมาร์ทที่ซาวดานอร์เวย์จ้ะ จ้ะ ผักเพิ่นก็เอามาเมื่อวานนี่จ้ะ มาใหม่ๆ เลยพี่น้อง มีพริก มีถั่ว มีต้นหอม มีหยังนี่แหละค่ะ เราเข้าอาทิตย์หนึ่งสอง เอ้ย 2 อาทิตย์เทื่อหนึ่งจ้ะพี่น้อง คือบางเทื่อก็อาทิตย์เว้นอาทิตย์อะจ้ะ หนูก็ว่าผิดว่าถูกนะพี่น้อง มีมะระนำจ้ะ บักแหวมาเด้อ ใครสิอยากได้ก็มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ใบตงใบตอง ทุ่งหมากพริกมาจ้ะ เห็นเลยจ้ะ อุดหนุนมาเด้อพี่น้อง หนูก็สิเอามะระขี้นกไปไว้แกงมานะ ไปไว้กิน มาเลยจ้ะ เห็ดก็มีพี่น้อง พวกกะเพราใบผักอีเลิศพี่น้อง มาอุดหนุนแล้วก็โอ้ อึพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ พริกเพิก ใบตงใบตอง ใครอยากได้ต้องการห่ออะไรก็มา มาจ้ะ มาจ้ะ หุงมะแฮ้ว เราก็จะเอาหุงไว้ตำนั่นหน่วย กระเทียม